สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินของว่างกันตอนเย็นที่เรากลับมาแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังต้มน้ำอยู่นะคะน้ำร้อนนะ แล้วเราก็จะมาแกล้โจ๊กกันเลยค่ะ มาแกะโจ๊กก่อนนะคะแกะมา เมื่อเราแกะตอนไหนก็ได้นะคะ นี่นะคะโจ๊กกล่องละ18 บาท ตรงไหนที่แกะดูนะคะ ตรงนี้นะคะมันจะมีตรงนี้แล้วก็ แกะไปเลย นี่นะก็ออกเราก็บอกแล้ว นี่แล้วเราจะได้ไปดูเลย อุ้ย แตกได้ เราจะรูปไปเที่ยวนะคะ ของโดเรมอนนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ อุ้ยตกอุ๊ฟโทษนะคะ เสียงได้ยินเสียงต้มมาม่าอยู่เอ้ย ต้มน้ำร้อนเลยเราก็เปิดมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ กระโจกนะคะเราชอบกินมากเลย กัน ขายข้าวก็มีค่ะ เสร็จแล้วนะเราก็จะมาแกะโจ๊กเลยเราใช้มือ แกะ เราไม่อยากใส่ออกมา แก้แล้วนะคะ เราก็มาฉีกแล้วเราดูการ์ตูน การ์ตูนไทยเบส นะคะเห็นไหมนี่ ช่อง 80 นะคะ คนคน ใจ ใจ นี่แก้แล้วนะคะเราก็ นี่นะคะเราก็เทใส่เลย นี่นะ ไม่ถึงข้าวมันก็ นี่นะคะเสร็จแล้ว เราก็มีช้อนนี่เราหอมมากเลยเราจะจับดูนะคะ บายบายเอ้ยยังไม่บายบายเราจะ ไม่ดูด้วยนะเดี๋ยวเราจะใส่มาม่าที่ เราไปคอน้ำเดือดแล้วเราก็มาเจอกันนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำร้อนไปแล้วน้ำร้อนก็ลวกเรามาระวังหน่อยนะคะเดี๋ยว เราก็ใส่น้ำร้อนไปนิดเดียวเลย ลวกเราหัวเข่าเราก็เป็นแผลแล้วนะเป็นลูกเลย เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเพิ่มแล้วก็ฉีกทิ้งไปแล้ว ระวังด้วยนะคะ นี่น้ำร้อน เปิดมาเราก็ได้เอา ดูดิ ดูดิดูนะ ดูร้อน โอ้ เราจะไม่มีรีวิวตอนกินนะคะเราก็คงก็ รออยู่ แล้วเราก็ใส่มาม่าค่ะ ทุกคนก็รู้สึกสูงนะคะจ้า จ้า เราก็จะ ดีนะคะ ทำให้มันแตกนะคะ รอแป๊บนึงนะเราเสร็จแล้วก็มาเจอกัน ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนี่เรายังไม่ได้ใส่อะไรเลยแค่นี้